ตำนานหน้ากากแห่งเกาหลีผสานเข้ากับวิญญาณนักล่าอสูรสู่มหากาพย์ Action RPG ที่ต้องจับตา Project TAL ก็คือชื่อแรกของเกมนี้นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะมีการเปลี่ยนชื่ออีกทีในภายหลังเมื่อเกมเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง และก็มีทิศทางที่ชัดเจน ต้องบอกว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ เกมจากฝั่งเอเชียเราเปิดตัวได้อย่างอลังการหลายเกมจนตามดูแทบไม่ทันเลยครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเกมไหนจะไปถึงฝั่งบ้าง โดยล่าสุดก็เป็นคิวของ Project TAL ผลงานระดับ Triple A จากสตูดิโอหน้าใหม่ Mad Engine โดย trailer ก็ได้รับการเผยแพร่บนช่อง Official ของทาง PlayStation อีกด้วย ภาพแรกที่ปรากฏแก่สายตาผู้ชมก็คือฉากการต่อสู้อันดุเดือดตระการตา กลุ่มนักรบ สาม คนผนึกกำลังเข้าต่อกรกับอสูรกายขนาดใหญ่ ชวนให้นึกถึงบรรยากาศการล่าเป็นทีมอันเป็นเอกลักษณ์ของแฟรนไชส์ระดับตำนานอย่าง Monster Hunter ครับ ผมเห็นครั้งแรกก็คิดไปก่อนแล้วว่าหรือนี่จะเป็นเกม co-op ล่า Monster เกมใหม่ ทว่าข้อมูลทางการที่ถูกปล่อยออกมามีการยืนยันว่า Project TAL คือเกม Single Player ครับ ข้อมูลนี้ทำให้เราเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเกมนี้ไปเลย จากที่เคยเทียบกับ Monster Hunter Project TAL ทำให้ผมคิดถึงเกมอื่นแทน เช่น Dragon Dogma Dragon Age Inquisition หรือแม้แต่ Final Fantasy เจ็ด Remake ที่เราสามารถกดสลับไปเล่นตัวละครคนอื่นในทีมได้ นอกจากนั้นรายละเอียดต่างๆของเกมก็ยังชวนให้คิดถึงเกมอื่นด้วย เช่นฉากหลังที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นป่าเขา ทุ่งหญ้า หรือสถาปัตยกรรมโบราณที่เปี่ยมไปด้วยมนต์ขลัง การออกแบบโลกที่ได้รับอิทธิพลมาจากความงามของเกาหลีโบราณนะครับ ผสมผสานกับกราฟิกที่เน้นความสมจริง ก็ทำให้นึกถึงโลกอันงดงามของเกาะซึชิมะ และก็เอโซจาก Ghost of Tsushima และก็ Ghost of Yotei กลไกการล่าอสูรขนาดยักษ์สไตล์ Monster Hunter ก็น่าจะเป็นแก่นหลักของระบบการเล่น จากคำบรรยายของผู้พัฒนาระบุว่า ตัวเกมจะส่งเสริมให้ผู้เล่นต้องวางแผนกลยุทธ์ ศึกษาพฤติกรรมของอสูร แล้วก็โจมตีจุดอ่อนของมัน ใน trailer จะมีทั้งฉากต่อสู้ปกติ แล้วก็ซีนที่ชวนให้คิดถึงจังหวะของ Quick Time Event กับ Kill Cam เท่ๆ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็จะมีช่วงที่เราต้องสู้กับศัตรูที่เป็นมนุษย์ด้วยเหมือนกัน จุดเด่นของ Project TAL ที่เราได้เห็นใน trailer ก็คือการเป็น RPG แบบระบบปาร์ตี้ สาม คนนะครับ นั่นเท่ากับว่าแม้จะเป็นเกมสำหรับผู้เล่นคนเดียว แต่เราก็ไม่ได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว ในการผจญภัยเราจะมีพันธมิตรอีก สอง คนร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงตัวละครประกอบฉากนะครับ แต่ว่าพวกเขาจะเป็น เอ ไอ ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการต่อสู้ จากการวิเคราะห์ใน trailer เราสามารถคาดการณ์กลไกระบบนี้ได้ว่าเกมอาจจะมีระบบสลับตัวละคร ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงว่าผู้เล่นจะสามารถกดสลับไปควบคุมตัวละครใดก็ได้ใน สาม คนตลอดเวลาคล้ายกับเกมอย่าง Final Fantasy เจ็ด Remake ซึ่งเปิดมิติทางกลยุทธ์ให้กับผู้เล่นสามารถปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นได้ตามสถานการณ์เฉพาะหน้า สอง คือการทำงานร่วมกันของตัวละครในปาร์ตี้ ช็อตที่ตัวละครหนึ่งถูกเหวี่ยงขึ้นไปในอากาศ แล้วเพื่อนอีกคนพุ่งเข้ามารับเพื่อลดแรงกระแทก ขณะที่คนที่สามกระโจนเข้าไปด้านหน้าเพื่อตั้งรับการโจมตีต่อ ถือเป็นภาพที่น่าสนใจนะครับ หากระบบนี้สามารถทำงานได้อย่างลื่นไหลและเป็นธรรมชาติเหมือนในตัวอย่าง มันจะยกระดับประสบการณ์การเล่นคนเดียวให้เหมือนกับการเล่น co-op กับเพื่อนที่รู้ใจนอกจากนั้นคุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวละครแต่ละตัวจะมีทักษะและก็สไตล์การต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์ บางคนเน้นการใช้เวทมนต์จากระยะไกล บางคนเป็นนักดาบที่คล่องแคล่วในการต่อสู้ระยะประชิด หรือว่าตัวละครที่เป็นสายป้องกันที่มีความแข็งแกร่งสูง ความหลากหลายอันนี้จะส่งผลต่อกลยุทธ์ในการล่ามอนสเตอร์แต่ละชนิด ผู้เล่นจะต้องคิดและก็วางแผนว่าจะใช้ความสามารถของใครในจังหวะไหน เพื่อให้การล่าประสบความสำเร็จครับ นอกเหนือจากระบบปาร์ตี้ สไตล์การต่อสู้ยังนำเสนอศิลปะการต่อสู้ที่ลื่นไหลสวยงามราวกับจอมยุทธกำลังภายใน ที่มีทั้งการโจมตีที่หนักหน่วงการหลบหลีกที่พลิ้วไหวและการสวนกลับที่สามารถสร้างคอมโบต่อเนื่องได้อย่างงดงาม ทีนี้เกี่ยวกับตำนานเทาคือรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่ซ่อนอยู่ในเกมครับ Project TAL เป็นการนำตำนานปรัมปราของเกาหลีมาเป็นแกนหลัก โดยเฉพาะเรื่องราวของเทาหรือว่าหน้ากากเกาหลีโบราณ ซึ่งมีความสำคัญตั้งแต่พิธีกรรมทางไสยศาสตร์ไปจนถึงการแสดงละครร่ายรำ ซึ่งการทำความเข้าใจตำนานเหล่านี้จะทำให้เราเข้าถึงโลกของเกมได้มากยิ่งขึ้นครับ ตำนานของหน้ากากเทาหรือว่าฮาเวเทาจากที่ผมไปค้นมาเขาบอกว่า เรื่องเล่าจะว่าด้วยตำนานของฮอโดยอง ชายหนุ่มผู้ได้รับบัญชาจากเทพเจ้าให้สร้างหน้ากากทั้งหมด สิบสอง ชิ้นในที่เร้นลับ ห้ามให้ใครเห็นเด็ดขาด แต่แล้วหญิงสาวที่หลงรักเขาทนความคิดถึงไม่ไหว ได้แอบเจาะรูมองดูเขาในขณะที่กำลังสร้างหน้ากากชิ้นสุดท้ายที่ชื่อว่าอีแม การละเมิดกฎของเทพเจ้าทำให้ฮอต้องอาเจียนเป็นเลือดแล้วก็เสียชีวิตในทันที หน้ากากอีแมจึงกลายเป็นหน้ากากที่ไม่สมบูรณ์ และไม่มีคางจนมาถึงทุกวันนี้ ส่วนหญิงสาวก็ตรอมใจตายตามไป เรื่องราวโศกนาฏกรรมนี้ได้กลายมาเป็นที่มาของพิธีกรรมฮาฮาเวบยอนชินกุดเพื่อปลอบประโลมดวงวิญญาณของทั้งสองให้ได้ครองรักกันในชีวิตหลังความตาย หน้ากากฮาฮาเวเทาและพยองซันเทาไม่ได้เป็นแค่เพียงอุปกรณ์ประกอบการแสดงเท่านั้น แต่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติของชาติหมายเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ของเกาหลีใต้ โดยมีต้นกำเนิดย้อนไปถึงช่วงกลางสมัยราชวงศ์โครยอ ซึ่งแตกต่างจากการแสดงหน้ากากทั่วไปที่มักจะเผาหน้ากากทิ้งหลังจบการแสดง หน้ากากฮาฮาเวเทาจะได้รับการเก็บรักษาอย่างดีและก็ดูแลอย่างเข้มงวด เพราะเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ครับ หากใครล่วงเกินหรือว่านำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์จะต้องพบกับบทลงโทษอันรุนแรง การที่เกมนำคอนเซปต์ของเทามาใช้ไม่ว่าจะเป็นปีศาจสวมหน้ากากหลายหน้า หรือว่าตัวละครที่อาจจะได้รับพลังจากหน้ากากก็เป็นการดึงเอาความเชื่อ ความขลัง และโศกนาฏกรรมของตำนานมาสร้างเป็นแกนเรื่องที่แข็งแกร่งทำให้ศัตรูและโลกของเกมมีความหมายมากกว่าแค่การออกแบบที่สวยงาม ใน trailer ยังมีอีกหนึ่งฉากสำคัญที่ปรากฏให้เห็นนะครับ นั่นก็คือนกยักษ์สีแดงเพลิง ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าน่าจะเป็นจูจักหรือว่าวิหกสีแดงชาติ หนึ่งในสี่สัตว์เทพผู้พิทักษ์ทิศตามความเชื่อของเกาหลี และก็เอเชียตะวันออก จูจักคือผู้พิทักษ์แห่งทิศใต้เป็นตัวแทนของธาตุไฟฤดูร้อนและความรุ่งโรจน์ การปรากฏตัวของสัตว์เทพในเกมอาจจะบ่งบอกได้หลายนัยยะ ที่ชัดเจนที่สุดก็คือจูจักเป็นพันธมิตรที่เหล่าตัวเอกบินไปกับมัน นอกจากนั้นจูจักอาจจะเป็นเทพผู้มอบพลัง มอบภารกิจ หรือว่าเป็นพันธมิตรในการต่อสู้กับภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่กว่า นอกจากนั้นการมีอยู่ของจูจักอาจจะเป็นสัญญาณว่าเราจะได้เห็นสัตว์เทพผู้พิทักษ์ทิศอีกสามองค์ ได้แก่มังกรคราม พยัคฆ์ขาว และก็เต่าดำปรากฏตัวในเกมด้วย ซึ่งจะทำให้โลกของ Project TAL ยิ่งใหญ่และก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก ฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับ Project TAL สำหรับผมก็มองว่านี่เป็นเกม Action RPG ที่มีความทะเยอทะยาน และก็น่าติดตามมากๆ ด้วยการนำเสนอส่วนผสมที่แปลกใหม่และก็น่าสนใจ ทีมสร้างน่าจะกำลังสร้างเส้นทางของตัวเอง ด้วยการประสานจุดแข็งของเกมระดับตำนานเข้ากับนวัตกรรมระบบ Party เอ ไอ และที่สำคัญที่สุดก็คือการหยั่งรากลึกลงไปในวัฒนธรรม และก็ตำนานปรัมปราของเกาหลี ซึ่งสร้างเอกลักษณ์ที่แข็งแกร่งและก็แตกต่าง แม้เกมนี้จะต้องรอคอยจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าทุกองค์ประกอบที่เปิดเผยออกมาล้วนชี้ให้เห็นถึงศักยภาพ ถ้าแม้ Engine สามารถขัดเกลาระบบการต่อสู้ร่วมกับ Party เอ ไอ ให้ทำงานได้อย่างราบรื่นและชาญฉลาดดังที่เห็น พร้อมกับการสร้างสรรค์โลก Open World ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าดื่มด่ำได้สำเร็จ Project TAL ก็อาจจะไม่ใช่เกมที่ประสบความสำเร็จเท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะกลายเป็นเกมที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับประสบการณ์การเล่นเกมคนเดียว และอาจจะเป็นบทพิสูจน์ว่าตำนานโบราณสามารถโลดแล่นและก็สร้างความประทับใจให้กับผู้คนในยุคดิจิทัลได้อย่างทรงพลัง ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า ไอ ที ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น พี ซี แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice dot co dot th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว Ophtus รุ่น Zero มากับเลนส์แบบใหม่ Retina Amber แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ โดยเลนส์สี Amber ช่วยให้เราเห็นรายละเอียดบนจอมอนิเตอร์ได้ดีขึ้น เนื่องจากสามารถกรองแสงสีฟ้าได้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเลนส์กรองแสงใสปกติถึง หนึ่งจุดห้า เท่า Ophtus Zero ยังมาพร้อมกับกรอบแว่นดีไซน์เรียบง่าย น้ำหนักเบามากๆ ทนทานต่อการกระแทกและการบิดงอ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Official Page ของ Ophtus แล้วก็ใช้โค้ด The Moof เป็นส่วนลดได้เหมือนเช่นเคยครับ